ประมาณห้าเดือนอะ
อ่ะเป็นห้าเดือนนะคะ การันตีนะคะ ตัวนี้สูงเขาสูงประมาณเท่าไหร่คะตัวเนี้ย
ร้อยสี่สิบบวก
ดูสูงใหญ่เหมือนกันนะตัวเนี้ยร้อยสี่สิบบวก
แล้วประกันที่ร้อยสี่สิบ
อ่าร้อยสี่สิบนะคะ แต่ยังไงก็ก็มีบวกนะคะ บวก บวกเพิ่มนิดหน่อยสูงใหญ่มากตัวนี้ อ่าเขามีลูกมาสี่ตัวแล้ว
แล้วในท้อง
อ่าสี่ อ่าอ๋อมีตัวสามแล้วก็ในท้องก็เป็นสี่ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มวอโชคชัยจังหวัดอุทัยธานีเอออำเภอทับทันจังหวัดใช่ละใช่ละอุทัยธานี <laughs> ไปหลายจังหวัดแล้วเริ่มหลงแล้ว <laughs> มีนะบางทีบอกไปอำเภอทับทันจังหวัดขอนแก่น <laughs> อะไรอ่ะอ่าตัวนี้ก็ อ่าอายุ อายุเขาก็ประมาณนี่แหละหกเจ็ดปีมีลูกสามตัว แล้วก็ตัวที่สี่อยู่ในท้องนะคะ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะ ตัวนี้สูงมากนะคะ สูงมาก ใหญ่มาก เป็นควายเผือกนะคะ เป็นควายเผือกอ่ะชมความงามเขาหน่อยนะ อ่ะดูหางเขาในท้องมีนะคะ ในท้องมี อ่า มีประมาณห้าเดือนรับการท้องนะคะ รับประกันโดยหมอที่สว่างใช่ไหมคะ อ่า หมออิวที่สว่าง สว่างอารมณ์จังหวัดอ่าอำเภออำเภอสว่าง ใช่ สว่างกับทับทันมันก็ติดกันนั่นแหละ อืม มันก็ติดกัน ก็รับประกันโดยหมอที่สว่างอารมณ์นะคะ เพราะว่าเขาเข้าตรวจกันบ่อยๆนะคะ จังหวัดทับเอ่อจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อ่า จะหลงๆนิดนึงเพราะว่าไปหลายจังหวัด <laughs> สูงร้อยสี่สิบกว่านะคะ มีท้องด้วย ท้องห้าเดือนนะคะ ตัวนี้อ่ะงั้นก็ลูกเขาอ่าตัวที่สามเหรอคะ
ตัวนั้นตัวที่สาม
ตัวที่สามนะคะ ไปแล้ว ไอ้ที่ไปวิ่งไปแล้วใช่ไหมคะเนี่ย อ่ะไอ้ที่วิ่งไปแล้ว อ่ะตัวนี้เป็นตัวผู้นะ ตัวที่สามแล้วตัวที่สี่เขาอยู่ในท้อง อ่า ตัวนี้ลูกลูกเขาตัวที่สามอยู่ในท้อง ลูกเขานี่กี่ปีคะเนี่ย
ตัวนี้ประมาณปีก็กว่า
ปีกว่ากว่า
ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนนะคะกำลังกำลังจะเป็นหนุ่มนะคะกำลังเป็นหนุ่มเป็นตัวผู้นะคะ ลูกตัวที่สามแล้วก็ก็จะมีตัวเมียตัวหนึ่งตัวเมียตัวนี้ใช่ไหมคะอ่าตัวนี้เขาจะขายเป็นเซตมีหนึ่งสองสามเราซื้อสามเราจะได้สี่ใช่ไหมคะตัวนี้อ่าซื้อสามเราได้สี่นะเขาก็จะมี ตัวนี้เป็นตัวแม่ที่มีท้องอยู่แล้วห้าเดือนนะคะ รับประกันท้องให้ด้วย แล้วก็ อันนี้ลูกเขาเป็นตัวผู้นะคะ อ่า ตัวนี้ปีกว่า แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นเป็นควายสาวกำลังเป็นสาวนะคะ ควายเผือกกำลังเป็นสาว ตัวนี้ก็จะอยู่ในเซตของสามตัวตัวเผือกนี้ อ่า แต่ตัวเนี้ยดูหางเขาก็สวยดีนะหางเขาโคนก็โอเคนะคะ เป็นเป็นควายสาวนะคะ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เท่าไหร่คะตัวเนี้ย ไอไอความสูงอายุเขา
อายุประมาณขวบ
เท่ากันกับตัวผู้ไหมเลี้ยงคู่กัน
จะเล็กกว่า
อ๋อ ตัวนี้เล็กกว่าเขาเหรอคะ เล็กกว่าตัวนั้นเนาะเล็กกว่าหน่อยนึงเนาะ
ค่ะเกิดที่หลัง
อ่าเขาเกิดทีหลัง แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะ แต่ตัวนั้นเป็นตัวผู้ ถ้าขายก็คือขายเซตนี้แหละหนึ่งสองสาม
ค่ะ
อ่า แต่ตัวนี้ก็คือเขาก็ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่เลย
อ่าเขาไม่ใช่ลูก แต่ก็คือเลี้ยงคู่กันนะคะ เลี้ยงคู่กับตัวลูกตัวนั้นตัวผู้นะคะ เอ๊ะ คุณคุณคุณอ้อลองดูในนั้นมันขึ้นไหมในนั้นน่ะเผื่อแบบ อ่า ให้ดูสัญญาณนะคะ
ยูทูบเนี่ย
ฮะ
ดูในยูทูบ
ขึ้น ใช่ค่ะ อ่า ดูหน้าตัวเขา ดูหน้าของเขานะ ตัวนี้กำลังเป็นสาว จะอยู่ในเซตสามตัวที่ที่คุณอ้อจะขายนะคะ สูงเท่าไหร่นะคะ คุณอ้อตัวเนี้ย น้องนั่นนะ
มาวัด
อ่ะน้องมาวัดให้หน่อยแล้ว น้องมาวัดให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราอยากอยากรู้ความสูงของเขา
มันยังไม่ได้แจ้งเลย
ฮะ ไม่แจ้งก็เข้าไปดูเหอะ ในช่องอ่ะ เออ อ่า เดี๋ยวหนูวัดให้ดูหน่อยค่ะ วัดให้ดูหน่อยว่าตัวเนี้ยเข้าความสูงเท่าไหร่คะ